เย็บอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ดูอันนี้เรียกเย็บ simple นะครับธรรมดา ปักเข้าไป ขึ้นมาหมุนข้อมืออย่างเดียวนะครับ ปล่อย จับ รับ ดึงนะครับเอาใหม่นะครับ ที่เย็บนะครับ จิ้มเข้าไปตั้งฉากนะครับหมุนข้อมือขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะ forceps เนี่ย ช่วย ดันเนื้อลงมาอย่างนี้นะครับอ่า เสร็จแล้ว ดันขึ้นมาปล่อย จับ ดึงนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเรา simple เราก็จะผูกนะครับวิธีการผูกเหมือนเดิมนะครับ หมุนตามเข็ม ดึง ล็อก นะครับ หมุนทวนเข็ม ดึง ล็อก หมุนตามเข็ม ดึงล็อก หมุนทวนเข็ม ดึงล็อกนะครับเท่านี้นะครับ เราก็ ผูกปมเรียบร้อยแล้วต่อมาเราตัดไหมเห็นไหมครับวิธีการรวบนะครับผูกเสร็จปุ๊บ จับ ล็อกหนึ่งทีนะครับล็อกในมือนะครับหนึ่งกิ๊ก กึก เอามือขวาส่งเข้ามือซ้ายนะครับ จับนะครับแล้วแต่ อยากให้ตัดไหมเท่าไหร่นี่ก็ครึ่งเซนอันนี้ก็หนึ่งเซนนะครับ มาถึงปุ๊บ แตะได้ความยาวที่ต้องการปุ๊บบิดนิดนึงตัดนี่แค่นี้นะครับก็เสร็จละตั้งอย่างนี้นะครับ forceps แค่เป็นตัวแตะเฉยๆนะครับไม่ต้องจับเลยก็ได้นะครับแตะอย่างเดียว ปักตั้งฉาก หมุนข้อมือขึ้น ปล่อยนะครับ จับจะเห็นว่าตอนส่งเนี่ยส่งตามความโค้งอย่างนี้นะครับไม่ใช่ดันมาข้างหน้านะครับ ให้ดูวิธีที่ผิดนะครับวิธีที่ผิดคือ ปักแล้วดันไปข้างหน้านะปักแล้วดันปักแล้วดันอย่างนี้ผิดนะครับ วิธีที่ถูก ปัก แล้ว หมุน นะครับปักแล้วหมุนไม่ใช่ปักแล้วดันนะครับไม่ใช่ปักแล้วดันปักแล้วหมุนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สาวไหมมาหน่อยหนึ่ง ปักนะครับที่ความลึกใกล้เคียงกันนะครับปักแล้วยังไงครับหมุน หมุนแล้วอ้าวมันดันด้านนี้ขึ้นมาแล้วก็ forceps มาช่วยดันลง ส่งขึ้นมานะครับ เข็มพ้นมาดีแล้วก็รับนะครับ ดึงนะครับ ต่อมาปุ๊บเราก็ผูกนะครับหางไม่ต้องเหลือเยอะนะครับถ้าหางเหลือเยอะอย่างเงี้ยเวลาเราผูกเราก็จะผูกยากนะครับแล้วก็เวลาเราจับเนี่ยเราอย่าจับชิดมากจับชิดมากเนี่ยจะเห็นว่าเรามานั่งผูกตรงนี้ยากนะครับ ตรงนี้ควรยาวประมาณหนึ่งคืบนะครับด้านนี้ยาวประมาณหนึ่งคืบนะครับด้านนี้ หนึ่งถึงสอง นิ้วก็พอนะครับหมุน จับ ล็อก หมุน จับ ผูก ล็อก นะครับหมุนจับผูกล็อก หมุนจับ ผูกล็อกนะครับล็อกเสร็จแล้วยังไงครับจะตัดไหมรวบไว้ในมือเดียวกันนะครับรวบไว้ในมือเดียวกันดึงให้ตึงอีกมือนึงจับกรรไกรตัดไหมนิ้วโป้ง นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วก้อยนิ้วชี้ รูด บิดนิดนึงตัดนะครับแค่นี้นะ